กำลังภายในเนี่ยมันมีจริงครับ ยืนยันถึงการมีอยู่ของกังฟูกำลังภายใน กวาดไปฟุบคนกระเด็นเลยมีครับ พอดี Mel Gibson เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่ามีอาการปวดหลังเรื้อรัง แล้วเขาก็ไปเจอหมอที่มีกำลังภายในชาวจีนเนี่ยใช้นิ้วจี้มาที่ Mel Gibson เนี่ยไม่ได้แตะตัวเลยนะ Mel Gibson บอกว่ามีความรู้สึกเหมือนโดนผลักคุณสามารถใช้พลังหยางทำให้ไฟลุกได้ เขาก็ลองเอากระดาษหนังสือพิมพ์มาขยำปรากฏว่ากระดาษหนังสือพิมพ์ไฟลุกตอนนั้นเนี่ยทีมงานของสารคดีเนี่ยยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ไอ้อย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นการ set up ไอ้พวกโกหกหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีนะ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รายการ ดีบีซัวเถาเราก็กลับมาพบกันอีก แล้วนะครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องเบาๆบ้างนะครับ ก็ เป็นเรื่องแปลก ลึกลับมหัศจรรย์ ซึ่งเราไม่ค่อยจะ ได้พบเห็นกันสักเท่าไหร่ในชีวิตประจำวัน ผมถามอย่างนี้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยเชื่อไหมว่ากำลังภายในเนี่ยมันมีจริงครับ มันมีอยู่จริง เราเคยดูหนังก๋วยเจ๋งอึ้งยงมังกรหยกอะไรเงี้ยโอ้โห หงเฟยหงฟาดไปทางซ้ายทีคนกระจาย <laughs> ฟาดไปทางขวากระเด็นไปอีก10คน ซึ่งอันนี้เราก็ทราบอยู่ว่ามันหนังอะ เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคุณโอ้โหคุณยังไม่ทันสัมผัสตัวเลยคุณกวาดไปฟุบคนกระเด็นระเนระนาด ก็ เชื่อว่าคนส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเนี่ยก็เชื่อว่าอันนี้มันหนังแหละของจริงคงไม่มีหรอกอาจจะมีแบบนิดๆหน่อยๆเอามาแบบ ใช้การไม่ได้หรอก ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นป๋าหี่เหมือนกับอย่างอาจารย์กังฟูชื่อดังทั้งหลายเนี่ยพอมาชกกับมวยไทยก็เห็นเกือบจะ 100% นะก็ส่วนใหญ่ก็จะแพ้ นะฮะแพ้โดนน็อกโดนอะไรไปก็ยกแรกๆด้วยซ้ำสิ่งเหล่านี้มันไม่น่าจะมีมันเป็นนิยาย แต่ผมไปค้นพบว่า เฮ้ยมันมีครับของจริงเลยอะกำลังภายในอะ แล้วคนที่มาเป็นพยาน ยืนยัน ถึงการมีอยู่ของกังฟูกำลังภายในเนี่ย ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ที่กวาดไปฟุบคนกระเด็นเลยมีครับมีคนที่มายืนยันในวันนี้เนี่ย คือ Mel Gibson คนอายุประมาณ30ลงมา20กว่าเนี่ยอาจจะไม่คุ้นเคยว่า Mel Gibson คือใครเขาเป็นอดีตพระเอกหนังฮอลลีวูดนะฮะรุ่นเดียวกับพวกทอมครูซคีนูรีฟอะไรพวกนี้แหละ อาร์โนชวาชเนเกอร์ นะรุ่นนี้คนที่ พอจะดูหนังฮอลลีวูดเก่าๆบ้างก็คงจะ พอรู้จักกันดีก็เขาเล่นหนังเรื่อง Braveheart เป็นเรื่องราวของ Wallace Williams ซึ่งเป็นวีรบุรุษ สร้างมาจากเรื่องจริงวีรบุรุษชาวสกอตแลนด์ นะฮะ ที่นำการปฏิวัตินะครับ ต่อสู้กับอังกฤษเป็นวีรบุรุษของชาวสกอตแลนด์แล้วตอนหลังเนี่ย Mel Gibson เนี่ย นอกจากเป็นพระเอกหนังแล้วเนี่ยเขาก็จะ มาเป็นผู้กำกับด้วยผู้กำกับหนังก็แต่ละเรื่องที่เขากำกับเนี่ยเป็น หนังดังแล้วก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ เป็นข้อถกเถียงเป็น ประเด็น ที่ทำให้คนเห็นต่างมาเถียงกันเยอะแยะนะฮะเป็นประเด็นแหลมคมอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับพระเยซู The Passion of Christ นะฮะอันนี้เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง Apocalypto นะครับ ซึ่ง เกี่ยวกับแนวคิดของ Mel Gibson ที่สร้างหนังเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยน่าสนใจ เพราะโดยพื้นฐานเนี่ย Mel Gibson เนี่ยเป็นพวกชาวแคทอลิกนะครับ ซึ่งเป็นพวกอนุรักษ์นิยมนะฮะหัวโบราณ แล้วก็สนับสนุนทรัมป์ด้วยเป็นพวกที่เชื่อในคุณค่าเก่าๆสายอนุรักษ์นิยมนะฮะ ซึ่งวันหลังเนี่ยผมจะเอาเรื่อง Mel Gibson มาคุยเรื่อง Apocalypto ทำไมเขาถึงสร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมามันมีอะไรลึกกว่านั้น เยอะนะฮะน่าสนุกแต่วันนี้เราไม่ได้มาคุยกันถึงเรื่องประวัติ Mel Gibson เป็นเกริ่นให้ฟังเฉยๆว่า Mel Gibson มันมาเกี่ยวกับกำลังภายใน กังฟูได้ยังไงนะฮะ เมื่อไม่นานมานี้ขอเข้าเรื่องเลยผมได้ฟังรายการของโจโรแกน ท่านผู้ชมผู้ฟังอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยว่าโจโรแกนนี่คือใครเขาเป็นอดีตดาราตลกดาราดังแล้วก็เป็น host ในรายการทีวีโชว์ด้วยนะฮะก็เป็นบุคคลมีชื่อเสียงเป็นเซเลบคนหนึ่งนั่นแหละตอนหลังเขาก็ออกมาทำรายการพอดแคสต์มาทำไอ้คอนเทนต์ออนไลน์ของเขาก็มีรายการของเขานะฮะก็ค่อนข้างคนติดตามค่อนข้างเยอะมีวันเขาเชิญ Mel Gibson มาเล่าประสบการณ์ ที่มันเกี่ยวข้องกับกังฟูให้ฟังนะฮะพอดี Mel Gibson เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า เขา มีอาการปวดหลังเรื้อรัง เขาเรียกว่าsevere back pain ปวดหลังรุนแรงมากเรื้อรังแล้วก็ไม่หาย แล้วเขาก็ไปเจออาจารย์หมอ ที่มีกำลังภายในชาวจีนเนี่ยคนหนึ่ง Mel Gibson เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าชื่ออะไรแต่ว่าในรายการของโจโรแกนเนี่ยเขาเอารูป John Chang หรือรู้จักกันอีกในชื่อนึงคือไดนาโมแจ็ค นะครับเป็นฉายาที่ตั้งให้เพราะว่า John Chang ตอนแรกเขาไม่ยอมให้ออกอากาศในชื่อจริง ผมก็เลยเอะใจขึ้นมาเพราะเรื่องของ John Chang เนี่ยผมติดตามมานานแล้ว ผมเคย save วิดีโอของ John Chang เก็บเอาไว้ตั้งแต่เมื่อ10กว่าเกือบ20ปีแล้วทำให้ผมรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีก็เลยสงสัยเฮ้ยมันมาเกี่ยวกับ Mel Gibson ได้ยังไงนะฮะ Mel Gibson ก็บอกว่า เล่าให้ฟัง เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าเขามีปัญหาเรื่องอาการปวดหลังของเขาเนี่ยนะฮะก็ไปเจออาจารย์คนจีนอาจารย์คนนี้อยู่ที่เซี่ยงไฮ้ เนี่ยเขาจบแพทย์ด้วยนะจบแพทย์เป็นแพทย์สาขาที่เขาเรียกว่า allopathic doctor ก็คือเรียนเหมือนหมอนี่แหละเรียนเป็นหมอได้ดีกรี medical doctor แต่เป็นเหมือนกับว่า เป็น สาขาวิชาผสมผสานการ รักษาในหลายๆแบบทั้งปัจจุบันทั้ง ยาสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยแต่ตรงนั้นก็เป็น background เฉยๆเขาบอกว่า อาจารย์คนนี้พูดอังกฤษได้น้อยมากโดยมีภรรยาเป็นล่ามพอเขาไปหาทำการรักษาเนี่ยอาจารย์คนนี้ ใช้นิ้วจี้มาที่ Mel Gibson เนี่ยไม่ได้แตะตัวเลยนะห่างประมาณ3ฟุตจิ้มอย่างเงี้ย Mel Gibson บอกว่ามีความรู้สึกเหมือนโดนผลัก โดนผลักกระเด็นเลยโดนผลักแบบหงายเลยหงายหลังจี้ไป3นิ้ว ห่าง3ฟุตเนี่ย บอกเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้น แล้วอาจารย์เนี่ยก็ดูนะครับตรวจสุขภาพ Mel Gibson ก็ดูทั้งล่างเลยมองจากภายนอกแล้วก็บอกว่าตับคุณเนี่ย your kidney นะ is blocked ตับคุณเนี่ยอุดตันนะ เมลก็ถามว่าคุณมองเห็นอะไรในเขาบอกเขาเห็นทุกอย่างการ flow ของ energy ร่างกายตรงไหนมันบล็อกตรงไหนอะไรเขาเห็นว่าตับของ Mel Gibson เนี่ยอุดตัน ตอนหลังเนี่ยอาจารย์เนี่ยได้รับเชิญไปที่ห้องทำงาน Mel Gibson เป็นสตูดิโอซึ่ง อยู่ที่แคลิฟอร์เนียนะครับอยู่ที่ลอสแองเจลิสเขาให้ Mel Gibson ยืนหันหลังเข้าผนังเนี่ยแต่ผนังเนี่ยมันก็จะมีรูปโปสเตอร์เก่าสมัย Mel Gibson เป็นพระเอกเรื่อง Braveheart ที่ผมพูดไปเมื่อตอนต้นรายการเนี่ย ใส่กรอบแขวนอยู่ แล้วไอ้กรอบของโปสการ์ดเนี่ยมันก็มีกระจกใช่ไหมฮะมันมีกระจกปิดไว้มันทำให้มันมองเห็นลางๆว่าข้างหลังเปรียบเสมือนเป็นกระจกเงาอ่ะแต่มันไม่ได้เห็นชัดเหมือนกระจกเงาพอเห็นว่ามีใครอยู่ข้างหลัง เขาบอกว่าเขาเห็นอาจารย์กังฟูเนี่ยทำท่าเหมือนกังฟูเนี่ยข้างหลัง Mel Gibson อย่างเงี้ยห่างไปประมาณ3ฟุตแล้วก็ตะโกนใส่ไอ้ตับของ Mel Gibson เนี่ยที่มีปัญหาเนี่ยตะโกนบอก get out เหมือนว่าออกไปอะไรเงี้ยแล้ว Mel Gibson เนี่ยเขาตกใจ นะฮะ อาจารย์ทำท่าอย่างเงี้ย Mel Gibson ลอยฮะลอยขึ้นจากพื้นเนี่ยเขาบอกว่า there's 8 inches of air between under my foot หมายถึงว่าเขาลอยจากพื้นเนี่ยก็ประมาณเนี่ย ประมาณ8 ถึง 10 นิ้วอ่ะเขา Mel Gibson เขาตกใจว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงนะฮะ เหมือนกับว่าอาจารย์เนี่ยเขาจะไล่ไอ้ตัวพลังงานที่มันบล็อกตับของ Mel Gibson เนี่ยออกไป Mel Gibson ตกใจมากไม่เคยเจอ นะฮะ จะบอกว่ามันเป็นเรื่องของการ set up สถานที่ให้มันมีอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ก็ไม่ใช่ มันจะไป set up อะไรอันนั้นมันเป็นออฟฟิศ Mel Gibson นะมันไม่ใช่ออฟฟิศอาจารย์นะมันไม่ใช่บ้านอาจารย์นะอาจารย์ก็จะมาเอาอุปกรณ์เครื่องมืออะไรจะมาติดที่ออฟฟิศ Mel Gibson ใน LA เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างเดียวว่ามันเป็นอะไรประหลาดมหัศจรรย์ Mel Gibson เนื่องจากอย่างที่ผมบอกเนี่ย background เขาเป็นแคทอลิกเคร่งศาสนานะแล้วเป็นเยซูอิตด้วยเรื่องนี้ก็สนุกโอ้โหแล้วมันจะไปเกี่ยวพันกันว่า Mel Gibson สร้างหนังออกมาแต่ละเรื่องเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นอะไรบ้างเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะมาคุยให้ฟังเรื่องนี้ก็ลึกลับซับซ้อนนิกายเยซูอิต Mel Gibson หนังที่เขาสร้างเนี่ยโอ้โหมันมีอะไรไม่ธรรมดาลึกๆอยู่นะตอนนี้ผมไม่ได้พูดเรื่องนี้เอาข้ามไปก่อน Mel Gibson ไปหาบาทหลวง ที่นับถือ มานานละเป็นพระนิกายเยซูอิตซึ่งเป็นหนึ่งในนิกายในโรมันคาทอลิก หัวหน้าคณะของเยซูอิตเนี่ยชื่อทางการเขาคือเขาเรียกว่า The Superior General นะฮะหรือว่าเรียกอย่างไม่เป็นทางการเรียกว่า Black Pope มี White Pope แล้วมี Black Pope โป๊ปดำทำไมถึงเรียกโป๊ปดำอันนี้แหละอันนี้ไว้เดี๋ยวเอาไว้ มีโอกาสจะมาเล่าเป็นซีรีส์ต่อไปเขาก็ไปถาม พระ องค์นี้เขาบอกว่าอันนี้มันปีศาจหรือเปล่า ซาตานหรือเปล่า มันทำได้ยังไงอ่ะเอามืออย่างเงี้ยอยู่ข้างหลังเขาอ่ะห่างประมาณ3ฟุต4ฟุตเนี่ยแล้วเขาลอยจากพื้นเลยอ่ะบาทหลวงก็ถาม Mel Gibson บอกว่าแล้วเขารักษาคุณหายเปล่า ไอ้ที่ว่าปวดหลังไอ้การตับมีปัญหาอะไร Mel Gibson บอกรักษาหายครับ หาคือตะเวนหาหมอมาทั่วแล้ว Mel Gibson ดาราดังเป็นผู้กำกับมีตังค์เนี่ยตะเวนหาหมอมาทั่วแล้วไม่หาย แต่ คนนี้อาจารย์คนนี้กังฟูเนี่ยรักษาหาย บาทหลวงเยซูอิตก็เลยตอบไปว่า ก็ถ้าเขารักษาคุณหายก็ถือว่าโอเค อาจจะไม่ใช่ปีศาจอะไรอย่างที่คุณคิดหรอกไม่ใช่เหมือนกับว่าได้รับพลังมาจากซาตานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะเขาเป็นคริสเตียนเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคิดอย่างนั้นถูกไหมฮะ เขาไม่ได้เข้าใจเรื่องพลังภายในหยินหยางไม่ได้ดู หนังกำลังภายในมาเหมือนพวกเราตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมเราก็ดูหนังจีนน่ะ Mel Gibson ก็บอกว่า ก็รักษาผมหายถ้าหายก็โอเค บาทหลวงก็บอกมันก็เป็นไปได้นะที่มนุษย์เราจะมีความสามารถแบบนี้ อ่ะทีนี้ กลับมา ที่โจโรแกน รายการของโจโรแกนเนี่ยที่สัมภาษณ์ Mel Gibson เนี่ย เขาอ้างว่าอาจารย์คนนี้คือ John Chang หรือไดนาโมแจ็คฉายา ซึ่งผมรู้เรื่อง John Chang ดีผมเก็บวิดีโอผมอัดคลิปไว้เกือบ20ปีแล้ว นะฮะปรากฏว่าผมดูแล้วมันมีข้อขัดแย้งหลายอย่าง มันน่าจะเป็นอาจารย์คนอื่น มากกว่าแต่ว่าอยู่ในสำนักเดียวกันหรือเรียกว่าสำนักหม้อไพ่หรือมาจากคำว่าม่อจื่อม่อจื่อนี่เป็นบุคคลร่วมสมัยเดียวกับขงจื่อพระพุทธเจ้าอยู่ในไปช่วงWarring State หรือชุนชิวจั่นกัวก่อนสมัยฮั่นเก่าแก่ขนาดนั้นก่อนฉินจะรวบรวมประเทศนะฮะปรัชญาม่อจื่อเป็นยังไงอะไรเดี๋ยวอันนั้นจะไม่เกี่ยวกับกังฟูละแต่ว่าเป็นสำนักเนี่ย ซึ่งผมดูรายละเอียดหลายๆอย่างที่ Mel Gibson เล่าเนี่ยไม่น่าจะเป็น John Chang แล้ว John Chang คือใครเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนี่ยแหละอันนี้แหละมีหลักฐานเป็นกังฟูของจริงอย่าง Mel Gibson เนี่ยยังไม่มีวิดีโอนะยังไม่มีถ่ายคลิปถ่ายอะไรนะเป็นคำบอกเล่าจาก Mel Gibson แต่เรื่องของ John Chang เนี่ยเขาจะมีอัดเป็นคลิปเลยให้เห็นเลยว่า John Chang ทำอะไรบ้าง ทีนี้ไอ้คุณดูรายการของโจ โรแกนเนี่ยเขาเข้าใจก็โจโรแกนเอารูป John Chang มาพูดจริงๆแล้วไม่ใช่ John Chang นะ เพราะอะไรหนึ่ง Mel Gibson บอกว่าอาจารย์คนนี้พูดอังกฤษไม่ค่อยได้ นะแล้วก็อยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะครับ John Chang แกอยู่อินโดนีเซียครับอยู่เกาะชวาครับ อยู่เกาะชวาแล้วแกพูดอังกฤษได้ครับแกอธิบายเกี่ยวกับเรื่องยินหยาง the flow of energy อะไรเงี้ยแกพูดได้ดีพอสมควรแล้วสอง John Chang ไม่ได้จบด็อกเตอร์อย่าง Mel Gibson บอกคือแกไม่ได้จบ allopathic doctor นะครับและแกก็พูดภาษาอังกฤษได้ไม่ต้องให้ภรรยาล่ามแปลแล้วแกไม่เคยไปออฟฟิศของ Mel Gibson ที่ ลอสแองเจลิสอันนี้แน่นอนแล้วก็ Mel Gibson บอกอาจารย์คนนี้เพิ่งเสียชีวิตได้ไม่นานเอง ซึ่งก็ยืนยันเลยว่าไม่ใช่ John Chang เพราะ John Chang เนี่ยแกเสียมานานแล้ว ทีนี้มาถึงแล้วว่าอาจารย์กังฟูหรือ John Chang เนี่ยคือใครมันมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งชื่อเกิดจากนักทำสารคดีชาวอังกฤษ2คนชื่อโลนกับลอสันแบลร์นะครับก็เป็นพี่น้องกันเขาเดินทางไปทำสารคดีชุดที่อินโดนีเซีย ชื่อชุดสารคดีชุดเนี่ยคือ Ring of Fire and Indonesian Odyssey in 1972 คือทำมาตั้งแต่ปี 1972 แล้วหนึ่งในตอนของสารคดีเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอาจารย์กังฟู ที่รักษาโรค ชื่อ John Chang นะครับ เขาก็ไปถ่ายทำปรากฏว่าออฟฟิศของ John Chang เนี่ยเขาก็ใช้วิธีการฝังเข็มเนี่ย รักษาโรคแต่การฝังเข็มเขาจะส่งพลังเข้าไปด้วยพอดีหนึ่งในทีมงานถ่ายทำเนี่ยก็เปิดอาการป่วยปวดหลังพอดี John Chang เขาก็เลยใช้ทำการรักษาแล้วก็ถ่ายมา ปรากฏว่า John Chang เนี่ยฝังเข็มแล้วก็แตะเข็มอย่างเงี้ยหนึ่งในทีมเนี่ยปรากฏว่าเขาเกิดอาการสั่นกระตุกเนี่ยควบคุมมือไม่ได้ นะก็ควบคุมมือไม่ได้แล้วก็ถ่ายคนไข้คนอื่นอย่างเด็กอย่างอะไรมาเนี่ยแกก็แตะตามอะไรเด็กร้องไห้จ้าเลยนะฮะมันเหมือนกับว่ามันส่งพลังไฟฟ้าอะไรลงไปเนี่ยโอ้ยมีการทดสอบทดลองโดยทีมคณะเนี่ย เขาบอกว่า เนี่ยมันเป็นเรื่อง John Chang เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของพลังหยินพลังหยางอาจารย์ของแกเนี่ยเป็น ได้วิชา แนวทางที่แกเรียนเนี่ยเขาเรียกว่าหม้อไพ่หรือว่ามาจากหม้อจือที่นักปัญญาที่ผมพูดไปเนี่ยไพ่นี่คือพัก วิชาเนี่ยเขาเรียกว่าวิชาหม้อซึ่งเน้นการฝึกพลังหยินก่อน ถึงจะไปฝึกพลังหยาง อะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่ง John Chang เขาก็สาธิตให้ ทีม ถ่ายทำสารคดีมาดูเขาบอกว่า คุณสามารถใช้พลังหยางเนี่ย จุดทำให้ไฟลุกได้เขาก็ลองเอากระดาษหนังสือพิมพ์มาขยำเป็นก้อนกลมๆแล้วเขาใช้เอามือ John Chang เอามือไปอังเนี่ยปรากฏว่ากระดาษหนังสือพิมพ์ไฟลุก ตอนนั้นเนี่ยทีมงานของสารคดีเนี่ยยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แต่ว่าก็เอาถ่ายทำตรงนี้แล้วก็ไปออก พอไปออกสารคดีเนี่ย John Chang ก็โกรธนะครับตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ใช้ชื่อ John Chang เขาบอกว่าเขาจะไม่บอกชื่อนามสกุลจริงเพราะเป็นข้อห้าม ทางทีมงานของ Ring of Fire เนี่ยเขาเลยตั้งชื่อ John Chang ว่า Dynamo Jack พอเอาคลิปนี้ไปออก John Chang ทราบว่าคลิปนี้มันไปสู่สาธารณะ John Chang เขาก็บอกว่า จะไม่ให้สัมภาษณ์ละไม่ติดต่อทีมงานนี้ละ ก็ขาดการติดต่อไปแต่เขายังมีแลกเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แลกเปลี่ยนอะไรกันอยู่นะ ผ่านไป2 ปี ปรากฏว่า John Chang เนี่ย เขา โทรมาหา หนึ่งในสองพี่น้องเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็น โลนหรือว่าลอเรนซ์แบร์นะครับติดต่อมาว่าเขาบอกว่า หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยเขาก็ไปนั่งสมาธิเขาเข้าป่าเลยป่าลึกในบ่อเหนียวไปนั่งสมาธิอยู่2 ปีแล้วเขาก็ได้ข้อสรุปมาอย่างหนึ่งว่า วิชาต่างๆเหล่านี้เนี่ย การแสดงให้คนเห็นให้รู้จัก ว่า สิ่งเหล่านี้มีจริงมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องร้ายแรงเสียหายถึงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเขาติดต่อทางทีมสารคดีเขาบอกว่าเขายินดี ที่จะเผยแพร่สิ่งเหล่านี้ออกสู่สาธารณะ ทีมสารคดีเนี่ยก็กลับไปลอเรนซ์แบร์เนี่ย กับน้องชายเนี่ยก็กลับไปถ่ายทำรายการกลับไปหา John Chang ที่อินโดนีเซียที่จาวา คราวนี้ไปพร้อมกับ นักวิทยาศาสตร์หลายคนแล้วก็มีพวกนักจับผิดมายากลก็เข้าไปถึงก็ถ่ายทำดร.โรเจอร์ก็จับมือกับ John Chang จับมือกัน John Chang ก็บอกตอนนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมเดี๋ยวผมจะปล่อยพลังป๊บ โรเจอร์ดร.โรเจอร์สะดุ้งเลยดึงมือกลับนะ แล้ว John Chang ก็หันไปมองอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นหนึ่งในทีมซึ่งเป็นเขาเรียก sound recorder เขาก็บอกเอางี้เดี๋ยวจะพา John Chang ไปที่ที่หนึ่งเขาไม่บอกว่าที่ไหนเขาก็ไปเช่าไปไกลๆเลยไปเช่ารีสอร์ทไว้ถ้า John Chang มี set up อะไร นะจะเตรียมอุปกรณ์อะไรในออฟฟิศ John Chang หรือคลินิก ที่นี่ไม่มีแน่นอนไหนคุณลองโชว์ดิ จับหลอด LED หลอดสว่างแต่พอเวลาวัดกระแสไฟในตัว John Chang ไม่มี John Chang ก็บอกเฮ้ยคุณไปผิดทางแล้วนะ สิ่งที่ผมทำเนี่ยมันคือ ชี่แต่ภาษาอังกฤษเขาก็อาจจะเรียกว่าเป็น energy ก็ได้เป็น force ก็ได้ electromagnetic energy ก็มันเป็นพลังงานอย่างหนึ่งนะมันไม่ใช่ไฟฟ้านะหลอดไฟ LED เนี่ยเอาแปะเนี่ยส่งพลังไปในไฟมันติดเลย แต่พอวัดกระแสไฟฟ้ามันไม่ขึ้น ทางคณะเนี่ยเขาก็ชวนกันไปกินอาหารกลางวัน John Chang ก็อารมณ์ดีมาก ก็โชว์ให้ดูอีกอย่าง เอา ตะเกียบพลาสติกอะสมัยก่อนก็ชอบใช้ตะเกียบพลาสติกก็เจาะเอาตะเกียบพลาสติกเจาะโต๊ะ เจาะเข้าไปในโต๊ะเนี่ยใช้พลังดันปุ๊บ แต่ปรากฏว่าพลาดไปนิดนึง คืออะไรฮะ ไอ้ตรงปลายตะเกียบเนี่ยมันหักแล้วมันกระเด็นไปถูกคณะของผู้ถ่ายทำเนี่ย คิ้วห่อเลือดแล้วตัว John Chang เองเนี่ยก็ไปโดนปลายตะเกียบที่หักอ่ะบาดนิ้วเป็นเลือดนิดนึงพอรุ่งเช้า John Chang มาเล่าให้คณะฟังบอกว่า เขาถูกอาจารย์ ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมาคุยด้วยทั้งคืนเลยเพราะว่าข้อห้ามของหม้อไพ่ หรือสำนักของเขาเนี่ยบอกว่าหนึ่งห้ามเด็ดขาด นะ ห้ามโชว์วิชาให้คนอื่นดู ต่อหน้าสาธารณะ ข้อ2ก็คือว่าห้าม ไม่ให้ ใช้วิชาเนี่ยไปทำให้คนเลือดตกยางออกให้ใช้รักษาอย่างเดียวข้อห้ามของสำนักทั้งสองข้อเนี่ยถูกเขาทำลายหมดเลยเพราะไอการที่ไปโชว์เนี่ย เขาก็เลยบอกว่าต่อไปนี้เขาจะไม่โชว์ละ The Marcus of Java ก็เล่าประวัติของ John Chang ว่า John Chang เนี่ยเขาได้วิชามายังไง นะก็เล่าไปถึงว่า อาจารย์นะครับอาจารย์ของ John Chang เนี่ยเป็นคนซันตง นะครับแล้วก็ไปได้วิชานี้มา ไปเรียนวิชานี้วิชาของหม้อไพ่เนี่ยมันจะมีการฟู72ขั้น นะฮะ72ขั้นคนที่ทำได้อย่าง John Chang หรืออย่างแบบที่ Mel Gibson เอามาพูดทีแรกอะซึ่งอันนั้นไม่ทราบว่าเป็นใครนะฮะ ก็น่าจะอยู่ประมาณขั้น40นะครับแต่คนส่วนใหญ่ที่ฝึกเนี่ยก็ 90% ก็จะตกคือขั้น1ขั้น2ขั้น3ก็ไม่ผ่านละ นะฮะแต่สูงสุดเนี่ยคือขั้น72แนวทางกำลังภายในของสำนักเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องฝึกพลังหยินก่อนพลังหยางซึ่งต่างกับสำนักอื่น ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกนะฮะฝึกพลังหยินก่อนแล้วค่อยฝึกหยางตาม นะครับ แล้วมันก็จะทำอะไรได้อย่างเงี้ยซึ่ง ประหลาดมหัศจรรย์นะครับแล้วอาจารย์ของ John Chang คนนี้เดิมเป็นคนซันตงนะครับไปได้ วิชามาจากอาจารย์ที่อยู่ในป่าซึ่งเป็นพระ แล้วพอเขาเรียนไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยเรียนได้5ปีเนี่ย เขาก็ถูกฝึกเคี่ยวกรรมฝึกฝนอย่างหนักเหมือนกับอย่างเราดูหนังกำลังภายในเนี่ยอาจารย์ก็จะทดสอบสารพัด ใช้ให้ไปหาบน้ำซักผ้าไม่สอนวิชาสักทีอะไรมันก็เนื้อเรื่องมันก็คล้ายๆหนังกำลังภายในอะไรอย่างนี้แหละ วันหนึ่งหลังจาก5ปีเขาลากลับบ้านเขาค้นพบว่าหมู่บ้านเขาเนี่ย ถูกฆ่าตาย บ้านเขานี่โดนฆ่าตายทั้งบ้านเลย จากคนหมู่บ้านใกล้เคียงเสร็จแล้วเขาก็ กลับไปหาอาจารย์บอกว่าเขาจะกลับไปแก้แค้น อาจารย์เขาบอกให้ฝึกฝนวิชาก่อน การแก้แค้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่หนทางเขาก็ทนฝึกอยู่ระยะหนึ่งแต่ว่าไอ้ความรู้สึกอยากแก้แค้นก็ไม่ได้ไปจางหายไปจากในใจ หลังจากนั้นอีกประมาณ3ปีเขาก็ลากลับบ้านอีกทีนี้ค้นพบว่า คนในหมู่บ้านก็ถูกฆ่าตายเพิ่มขึ้นอีก จากหมู่บ้านข้างๆเขาก็เลยทีนี้ไม่ไหวละเขาก็เลยไปฆ่าหมู่บ้านข้างๆเนี่ยโอ้หลายสิบชีวิตเลยฮะ คนตายเยอะเลย เสร็จแล้วเขาก็หนี มาก็มีประกาศจับตัวในข้อหาฆาตกรรม นะฮะฆ่าคน ก็เลยหนีลงเรือหนีไปอินโดนีเซีย มาเป็นพ่อค้าขายกล้วยนะฮะจนกระทั่งมารับ John Chang เป็นลูกศิษย์ซึ่งอันนี้เป็นคำบอกเล่าของลูกศิษย์ John Chang อีกทีว่า John Chang เล่าให้ฟังว่าอาจารย์เขาเนี่ยมาจากไหนแล้ววิชาหม้อไพ่เนี่ยมาจากไหนอันนี้ก็อยู่ในหนังสือเรื่อง Marcus of Java นะครับเรื่องหม้อไพ่เนี่ยที่บอกว่าวิชาเนี่ยมัน มีถึง74ขั้นเนี่ยขั้นสูงๆไปเนี่ยโอ้โหมันเกี่ยวกับวิญญาณเกี่ยวกับอะไรละมัน มันก็เป็นเรื่องอะไรที่แบบน่าติดตาม ถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวผมจะศึกษาค้นคว้าเรื่องนี้แล้วเอามาถ่ายทอดเล่าสู่กันฟัง ในคลิปต่อๆไปนะฮะแต่เพียงแต่ว่าที่มาคุยวันนี้ก็อยากจะพูดให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้กำลังภายในที่เราเห็นในหนังจีนในอะไรเนี่ยมันมีนะครับไม่ใช่มันไม่มีนะฮะแต่ว่าไอ้คนที่รู้จริงอ่ะเขาก็ไม่ออกมาแสดงตัวคนที่ออกมาแสดงตัวส่วนใหญ่เนี่ยก็จะรู้ไม่จริงนะฮะแต่เรายังไม่เคยของจริงเราก็อย่าไปพึ่งไปพูดว่ามันไม่มีอยู่จริงเพราะมันมีหลักฐานยืนยันอย่างของ John Chang เนี่ยเห็นเลย เอานักวิทยาศาสตร์เอานักจับผิดสารพัดอะไรไปก็จับไม่ได้ นะฮะก็ต้องยอมรับว่าเฮ้ยมันทำได้จริงๆ Mel Gibson ที่แรกแกถึงก็กลัวเลยใช่ไหมวิ่งไปหาบาทหลวงเยซูอิตที่นับถือบอกว่าอันนี้มันพลังปีศาจแล้วเปล่ามันทำได้ยังไงเนี่ย นะฮะเรื่องราวลึกลับซับซ้อนในโลกนี้มันยังมีอีกเยอะเดี๋ยวไว้ผมจะค่อยๆทยอยศึกษาแล้วก็นำมาเล่าสู่กันฟังในโอกาสต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ล่วงเลยมาพอสมควรครับขอลากัน แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะสวัสดีครับ